ตอนนี้อยากจะคุยเรื่องการบริหารเสน่ห์
อ
ได้ข่าวว่าเป็นคนมีเสน่ห์เหลือหลาย
ืม จ้ะ
คุณผู้ชมเจ้าค่ะเทียนมีรูปค่ะ ผู้หญิงที่ท่านหอยครบนะคะ
อืม
ผ่านมาในอดีตนะคะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ
อื ม
สวยอย่างนี้เลยค่ะนางแบบค่ะ
อืม อืม
ว้าวแม่เจ้าสวยจริงนะ
เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยสวย สวยป่ะสวย
สวยอ่ะเธอจีบติดหรือเปล่าหรือแก้เพนข่าว
อืม
อย่าเลยแกล้งทำให้เขาเสียประวัติหรือเปล่า
สวยสวยสวยนะเนี่ยเฮ้ยผมยังไม่เคยเห็นรูปพวกนี้เลยอะฮะ
คนอย่างเขาจะมา ตอแหลไหมอ่ะ
ตอแหลคนบ้าอะไรจะไม่ตอแหลอาจารย์คนเราอะวงการมายา คือจริงๆแล้วก็ตกลงตอนนั้นที่เป็นข่าวก็เป็นข่าวกันจริงๆอะฮะ
ฉันไม่คิดเลยว่าฉันไม่อยากจะพูดเหมือนหมาดอกฟ้ากับหมาวัดอ่ะ
หมาวัดก็ได้อาจารย์พูดเหมือนทุกคนนะฮะวิลลี่ก็พูด
เอาเหรอ
นับเขาใช้ไม่ใช่หน้าตาอย่างแกนะเขาใช้น้ำหน้ากับสารรูป
ทำไมถึงเลิกคบกันล่ะ
มันมีนิสัยเสียอยู่บางข้อ 2-3 ข้อที่แหมใครๆก็
ขี้เบื่อชอบกินของแปลกชอบเปลี่ยนทุกวัน
ถูกต้อง
อ้ายจริงเหรอ
อาจารย์นี่
ทำไมเธอเป็นคนแบบนั้นล่ะหอยอ่ะ
เอาใหม่สิหนึ่งคืออะไรนะเหมือนเดิมป่ะเนี่ย ขอครั้ง
กลัวจะแรงกว่าเก่า
หนึ่งหนึ่ง
ขี้เบื่อชอบเปลี่ยนชอบกินของใหม่
ไม่ใช่ผิดเอาใหม่การพูดใหม่เป็นการพูดไม่เหมือนกันเอาใหม่
อ๋อตายแล้ว อะไรนะขี้เบื่อ
หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง
ขี้เบื่อ
สอง
เอาแล้วทำไม
คือจริงๆแล้ว เป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ทำอะไรเป็นซ้ำๆกันบ่อยๆไม่ได้ คือจริงๆก็แย่ฮะเป็นคนแย่จริงๆ
แย่จังเลยอ่ะ คนหล่อๆก็ใช้ความหล่อในการจีบ
อือฮึ
และไอ้ที่ไม่หล่อล่ะ
อือฮึ
เราจะต้องใช้อะไรอย่าบอกว่าใช้เงินซื้อกินนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาอย่างผมเนี่ยถ้าไม่ใช้เงินเนี่ย ไม่เป็นไร คือจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยจะกำลังจะเห็นด้วยแล้วเนี่ยผมก็เลยต้องเลี้ยวกลับ
ใช้เสียงหัวเราะ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย คือเงินมันก็ต้องมีส่วนในบางส่วนด้วยจะบอกว่าไม่ได้ใช้เงินก็
ออกไปกินข้าวเราก็ต้องออกละ
มันต้องออกเงินคือแม่สอนเลยนะถ้าไม่ได้เลี้ยงนี่แม่สอนจริงๆบางผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะแม่บอกว่าถ้าจะกินข้าวกับผู้หญิงต้องเลี้ยง ห้ามให้เขาออกถ้าไม่มีเงินอย่าไปกินกับเขา ต้องเลี้ยงทุกอย่าง
อุ้ยคุณแม่สอนดีจังเลยเราไปสุภาพบุรุษ
ไม่รู้เหมือนกันว่าสุภาพบุรุษหรือเปล่าแต่ต้องเลี้ยงกินข้าวต้องเลี้ยงดูหนังหรือเขาอยากได้อะไร ถ้าเราพอที่จะซื้อให้เขาได้เราต้องซื้อ
ถ้าเราจะคบเขา
คือจริงๆแล้วผมชอบเซอร์ไพรส์ สมมุตินะอาจารย์เป็นสมมุติอาจารย์เป็นแฟนผม
จ้ะแล้วฉันต้องทำยังไงฉันนั่งเฉยๆใช่ไหม
ซึ่ง นั่งเฉยเป็นแฟนผมเนี่ยนะไม่ต้องทำอะไรเลยหน้าตาดีๆแล้วพอเวลาไปมองสมมติอาจารย์เดินไปเที่ยวห้างแล้วเจอชอบอันนี้จังเลย
โอเค อ่ะค่ะ
ผมบอกเฮ้ย อย่าเลยอันนี้ไม่สวยหรอก
เอาเหรอคะ
จริงๆแล้วไม่ไอ้นั่นหรอกแล้วพอกลับไปในที่จอดรถปั๊บผมจะบอกผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแล้วผมจะย้อนกลับมาซื้อสิ่งนี้ให้
อุ้ยหอยน่ารักอย่างนั้นเลยเหรอ
ปุ๊บห่อ เอา <laughs> ก็ทำอย่างนี้เราให้ฟัง
จริงเหรอ
ห่อเป็นของขวัญเป็นน้ำหอมน้ำหอมถูกเป็นน้ำหอมก็ห่อของขวัญให้แบบเซอร์ไพรส์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ออกจากห้องน้ำแล้วก็วิ่งมาที่รถ
อย่างนั้นเป็นต้นผู้หญิงน่าจะชอบความที่อะไรที่ตื่นเต้นหรือว่าเป็นแบบว่าเราคุยแล้วเรารู้สึกสนุกกับการที่ได้คุยกันมากกว่า
เธอ ทำแบบนี้กับน้องแอนนาเขาด้วยเหรอ
ก็คุยในทำนองนั้นนะในทำนองนั้น
เหรอคะ
ในทำนองนั้นครับ
แล้วพอให้น้ำหอมเสร็จแล้วเธอทำยังไงต่อ
ผมไม่เคยให้น้ำหอมเขานะ
ไม่พูดถึงว่าเวลาเธออยากเห็นผู้หญิงอยากได้อะไรอ่ะเธอก็วิ่งไปซื้อแล้วแอบเอามาเซอร์ไพรส์แล้วไงต่อ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เฉยๆเราก็เฉยๆเลย
อย่าหลอกฟันเลยสิ
นี่จริงๆนะเวลาไปเที่ยวนะอาจารย์ผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะวิธีการของผมคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายต้องแมน
อ๋อเหรอ
อาจารย์ไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้ส่วนคือในที่เที่ยวเฮ้ยน้องคะแหมนะน่ารักจังเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
ผมมือนี่ นี่มืออย่างงี้ ไม่มีครับจะมือไวใจเร็วไม่มีน้องครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วไงคะ
แต่ถ้าพอเวลาขอเบอร์เราต้องมีอีกวิธีหนึ่ง
ทำไงคะ
มือครับมือน้องคะ เบอร์อะไรคะเนี่ย
ว้าย <laughs> บ้าขอเบอร์อะไร ดูสิไซส์ฉันมอมแมมไปหมดเลยน่าเกลียดขอเบอร์ขนาดนี้นะ
ไม่จริง ไม่จริงแต่จริงๆเวลาเราไปไหนเราต้องแมนอาจารย์ก็เชื่อหมดเลยอาจารย์เลย
แต่ได้ข่าวว่าเธอแอบซุ่มผู้หญิงไว้คนหนึ่งคบอยู่ตอนนี้ บ้า
อาจารย์รู้ได้ไงเนี่ย
ทำไมเธอทำเจ้าอกสกปรก
ไม่มันต้อง
เยอะไปนิดนึงนะคะ
อาจารย์รู้ได้ไงเนี่ย
น้องหอยซ่อนไว้เป็นตัวเป็นตนเลยใช่ไหมเขาเมากัน
ตายแล้ว ตายแล้ว อะไรเนี่ยอาจารย์
กลับเข้ามาคุยรู้เรื่อง
อะไรใคร
เขาบอกว่าซ่อนผู้หญิงคบเป็นเรื่องเป็นราวไว้คนหนึ่งมีข่าว
ไม่มีนะอาจารย์
จริงเหรอ
คบก็คุยก็คุยด้วยกันทั้งหมดอาจารย์
เหรอคะ
แต่มันอาจจะมีใครที่เป็นพิเศษก็พิเศษ
แล้วทำไมมีคนเขาบอกว่าเนี่ยดึกๆดื่นๆนะจะต้องไปดูนะแถวทองหล่อแถวสุขุมวิทจะเจอหอยไปไล่จับเด็ก
จริงไปจริง
เหรอคะ
แต่จับเด็กเมื่อที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังไงผมไม่มีอะไร
ไม่ต้องละค่ะไม่ต้องขอเบอร์ค่ะไม่ต้องขอเบอร์ไม่ต้องขอเบอร์ค่ะ
อาจารย์ครับ
<laughs> ออก
คือจริงๆแล้วผมไปเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยนะอาจารย์แต่ถ้าคนได้คุยกับผมจริงเขาจะรู้ว่าผมไปที่นั่น
แล้ว
คือจริงๆผมจะไปยืนอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านนั่งเล่นแล้วยืนอยู่ตรงที่เดียวเท่านั้นไม่เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เวลาชวนไม่ต้องชวนเพื่อนเพื่อนบอกไปไหนไปนั่งเล่นแล้วมันก็เดินไปหาที่เดียวเลย หน้าห้องน้ำหญิงทางผ่านห้องน้ำหญิง
แล้วทำไมต้องไปยืนอยู่หน้าส้วมหญิงอ่ะ
ผู้หญิงเข้าห้องน้ำถูกไหมฮะใครไม่เข้าผู้หญิงต้องเป็นนิ่วถูกไหมฮะเราจะได้รู้ว่าในร้านนั้นน่ะมีผู้หญิงใครบ้างผู้หญิงต้องฉี่
อ๋อ เราล้ามาบรรยากาศเบียดตลอดเราทำไมต้องไปยืนอย่างนั้นล่ะ
โอ้ ผมไปที่นั่นเพื่อใช้สมองอันน้อยนิดของผมที่ส่วนของใน cerebellum เนี่ยคิดอะไรบางอย่าง ถามวิลลี่ได้ งานดีๆเนี่ยนะครับ งานดีๆที่เกิดขึ้นในบริษัทเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่
หน้าส้วมหญิง
ถูก
อย่าเลยแต่เขาบอกว่าเธอไปยืนอ่อย
อาจารย์ โอ้ยอะไร โอ้ยไม่มี
แล้วเธอก็จะจับเฉพาะเด็กรุ่นลูกด้วยเขาบอกว่าชอบกินกระดูกอ่อนมากๆ
อาจารย์มันเปื่อย <laughs> จะบ้าเหรอ คือจริงๆนะผมบอกนะ สภาพของเราเนี่ยใครก็มองไปในทางนั้น แล้วผมบอกได้เลยว่าไม่ เด็กไม่ พี่ผมมีหลานนะผมแต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นวัยรุ่นที่แบบยังได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้เราโตขนาดนี้แล้วเรามีหลานผู้หญิงเรานึกถึงสภาพหลานเราอ่ะมีไอ้แก่ไอ้เฒ่าคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเต้าเบาหวานเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นแฟนลูกเขาเนี่ย มันไม่ได้หรอกอาจารย์ต้องแบบว่ามีอายุหน่อยหรือว่า
อ๋อเดี๋ยวนี้เธอชอบของแก่ๆหน่อยแล้วเหรอ
ยิ่งน้ำหมากกระจายเนี่ยชอบเลยอาจารย์
ใครเหรอคะ
คือจริงๆต้องมีแบบว่ามีวุฒิภาวะนิดนึงแล้วเราจะไม่เหนื่อย
หอยไม่คิดว่าหอยแก่เกินไปจนกระทั่งอะไรต่อมีอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วเหรอถึงค่อยคิดจะแต่งงานน่ะ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์แก่ไหมครับ
ฉันน่ะแก่เพราะฉันไม่ฉันผ่านมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
แล้วยังหรือเปล่าครับ
ก็ยังเหมือนกันทำไมเหรอ
<laughs> ผมคิดว่าถ้าเราไม่ทำให้ชีวิตเราแก่ทำให้ชีวิตเราหยุดนิ่งเราเดินไปเรื่อยๆเราหาอะไรเรื่อยๆเอางานทำไปเรื่อยๆมีจุดมุ่งหมายในชีวิตผมขอ3อย่างในชีวิตว่า1กินอะไรได้กิน2ซื้ออะไรได้ซื้อ3เที่ยวอะไรได้อยากเที่ยวอะไรก็ทำให้ได้3อย่างนี้ผมพอใจในชีวิตแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็คงทำแบบนั้นแต่การมีครอบครัวเนี่ยผมเห็นความสุขของวิลลี่หรือคนอื่นๆน้องแหม่มอะไรอย่างเงี้ยเขามีความสุขในแบบที่เขาเป็นที่เขาชอบแต่เราดันไม่ชอบ
แล้วถ้าเกิดเรามีครอบครัวบ้างอะครอบครัวเราจะเป็นแบบไหนล่ะหอย
ไม่รู้นึกสภาพไม่ออกแต่เป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า อย่างที่อาจารย์บอก3อย่างเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแต่สิ่งนี้สำคัญ
มันยาก
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด